อ๋อสูงแท้อันนี้สิบ่ได้ง้อยตังคุณว่าปลดประตูเยี่ยมกะ
โอ้เมตร 30เนาะ
งอยตั้ง แปลว่า
เมียเตี้ยให้ประตูสูง
เอาหา แนวมาใกล้นะแบบว่าก่อนเทิงนะ
เออ มันต้องเฮ็ดตัวนี้ไว้ต่างหาก
เอ้ตัวอี้ไว้ต่างหากไว้แต่ปลดก่อน
เนาะเฮ็ดยังสูงแต่ก็เรียไอ้ดอนี่
หักงามได้
มันจังชมชวนกันเนาะ
เออมันหักงามได้กับมาเฮานั่นน่ะ มันงาม
อ๋อ คือเห็นสภาพบัดเวลา
วิทย์จีดอกเนาะ
สิขายผักกระตู
โอ้ไปในวิทย์จีดอกเนาะ
โอ้โอ้โอ้ระวังระวัง
ไปเลย
บางเฮาไปเห็นบางบ้านมันมีฮอด2 เมตรเนาะ มาละ2 เมตรเมตร50ผู้
เพิ่นว่าบัดเฮาเอาบานใช่เพิ่นสิคักนี่
สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC วัดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ ในบ้านบ่ทันได้ออกไปทางใดพ่อน้องแฝดก็ได้พี่น้องเลยเนาะ ก็คือสิไปเอา วงกบพี่น้องเนาะกับลูกๆนั่นแหละพี่น้องเลย ไปเอาวงกบเพราะว่า ทางสร้างเพิ่นโทรมาบอกว่าแล้วแล้วว่าซั่นพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้ไปเอาวงกบก่อนพี่น้องเลยเนาะเอามาไว้ก่อนเพราะว่าสร้างเพิ่นก็ พื้นที่บ่หลายให้เอามาเก็บไว้เพราะมันแล้วเบิดแล้วเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องมีแต่ว่าเบิ่งบรรยากาศไปนำทางเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่ได้ครับ
บ่ได้ครับ
เอาไปจุด ไป คนโลไปพู คนโลพู ไปที่บ่พู ไปบ่ได้พุ่นน่ะ ไปน้ำคือเก่าพี่น้องไอ้น้องแฝดเฮากันเนาะ ไปใส่ไปน้ำพุ่น อ่ะ สบายดีก่อนลูก กระต่ายค่ะ
น่าสบายดีลูก
สบายดีนะแม่ลูก
สบายดีน้ำก่อน
หากระตื่นแต่นอนเพิ่นยังบ่ช่วงเนาะ
สบายดีไหมลูก
ตาบ่สบายเอ้ยเหยียบขี้งัว พี่คือมานั่งเทิงพี่ไปที่นั่งลุ่ม ค่อยๆอันนี้มาลูกแม่จำให้ขึ้นนะ มานั่งสูงพี่ แล้วนั่งก็นั่งดอกแค่ไป เอ้ยมึงไงแม่มีขี้งัวน่ะมึงเนี่ย เอ้ยอุ้ย หากันตื่นแต่นอนเนาะ มันบ่ ม่วนปานใด เออเบิ่ง มือนั่นเด้อฮะเออเซ็ตนอกลูกเลย แดดแต่เช้าๆเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กำลังไปเอาวงกบเนาะ เห็นแล้วแล้วเพิ่นน่ะเพิ่นโทรมาบอก เอาของคุณบ่น่ะ
แม่น
มาทางลัดบัดนี้เฮงใกล้เนาะพี่น้อง
ฮะ
เฮงใกล้บัดนี้พี่น้อง เพราะว่าทางพุ่นมันโค้งช่วงนั้นนั้นเป็นน้ำขี้เป็นขี้ตมฝนตกแหละโค้งไปทางพุ่น แบบนี้มันฝนยาตกแบบมาทางนี้ก็ได้บัดนี้ โอ้โหไง ตาตา เจ้าผักแท้อันนี้ นั่งของหมอกไปอยู่เนาะยันตกคนที่นี่ดี
แม่นตกบ่
โอ้ แดดพลึกอีแล้วเนาะ อ้าว โอ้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  หนทางกันเนาะ โอ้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  โอ้โอ้เต้นลงลง มินยังวะ แปลนหมดแล้วนี่ โอ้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  เมนยังวะ แปลนหมดแล้วอันนี้ นี่ก็จะเป็นปราสาทเนาะ ทางผ่านก็คือปราสาทนี่แหละพี่น้องเอ้ย แม่น้องแฝดก็บ่ได้มาทางนี้ โดน บ่ได้คอยไปเที่ยวทางนี้เนาะพี่น้อง บ่ได้คอยกายมาที่ไหน เพิ่นดุดเบิดแล้ว จะเป็นเติดเบิดแล้วเนาะ บ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้ ฮะ โตต้าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้ ไปบ่ ยังสิไปอยู่บ่ ไป มื้อนี้ว่าเพิ่นสิเปิดอนุบาลบ่เนาะ ส่งเพิ่นเข้าอนุบาลก่อนพี่น้องเอ้ย ไปมื้อก่อนนั่น อยู่ ป.1 เพิ่นบ่ค่อยเขียน บ่ค่อยเฮียน แล้วเพิ่นยังน้อยอยู่ เพิ่นว่าอายุยังบ่ฮอด แล้วเพิ่นให้ส่งเข้าอนุบาลบัดนี้ โอ้ย เป็นตาย้านแท้เฮ้ย จับแล้วลูกเด้อ โอ้ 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 เสียวแฮงอยู่แล้วหนทางกะ ย่านบ่ลูก เบิ่งเด้อ เฮ้ย มันลงได้อยู่บ่น่ะ มันบ่เป็นตาให้ข่อยลงแล้วกับลูกข่อยย่านเด้ โอ้ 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 บัดขาเมือน่ะ เมือในบ้านพุ้นเด้อเฮ้ยเด้อ มานี่ข่อยย่านเด้อข่อย มันเฮาแก่นัก เอ้ย โอ้ย ได้ลูกข่อย ลูกข่อย เฮาแก่นักเด้ ย่านดอก แดดจับแต่เช้าไอ้ดอกมื้อนี้กะ ฮะ อยากลง ใจเย็น ไม่ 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 ลูก ไม่ ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้จะฮอดบ่อนแล้ว นี่เนาะ เฮือนหลังนั้นพุ้นแหละ ว้า สูงแท้อันนี้ โอ้ งัวเพิ่นก็ยังบ่ได้ออกจากคอกจากแล้งเลยพี่น้อง สามโต สี่โตแม่ลูกเนาะ มาเมื่อก่อนน้ำหมีแล้วคาน่ะ บัดนี้บ่คือสิบ่คาดอก มันแห้งแล้ว เบิ่งมือให้ลูก ป้าก่อนมือน่ะ โอ้ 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 คิดว่าเออ ใส่มามั่วอีกเลย <coughs> บิดเด้อบิดบ่ หอดแล้วเบิ่งได้ลูกเอ้ยมึงหาเสาได้ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ค่อยเข้าค่อยเข้า เดี๋ยวฮะเพื่อนเพิ่น จอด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 
เออ ถ้าได้ว่าเอา เป็นอัน
แล้วแหละเนาะนี่
เข้าห้องนอนแล้ว
งามบ่พี่น้องงามอยู่เนาะ
เออตัวนี้บ่
บงกบ
ตัวใดมันบางนะ สุดคือมันมีบ้างหนึ่งนะวางตัวนี้ตัวนี้แหละ
เออ ไม่มันบางบ่
เออไม้มันบางนะไม้ตัวนี้แหละ
นี่ว่าตัวนี้แหละเอ็นตัวนี้
เออ
กับตัวนี้เนาะไม่ดู
ไม้คดวันมันไม่พอดีแข้งหาพอดีวันว่าอดมาลอยมันชื่อว่าเนี่ย เพื่อนจะชื่อรถ
อย่ามันเพราะว่าเขาเอาเข้าปูนนี่แหละผังนี่
เออ
เป็นยัง
แข้งมันบางแหละเขา ว่าเราก็ให้คัดเอาเป็นห้องนอนนะ
อ่า
เอาเข้าไปห้องนอน มันคัดใหม่
วง
เออวงมันเอาออกมาก็ได้มันใหญ่เนาะ
ใหญ่เนาะ เออสิเอามือได้อยู่บ่นี่
นะ
เห็นได้อยู่นี่
คำเมื่อนี่ก็สิค่านี่แล้วบัดนี้มันสิต่ำนี่แล้ว
บ่ลมบ่ลม
บ่ตัวนี้น่ะ
บ่ลม
ตัวนี้น่ะเขาต้องหามออกไปใส่อยู่เนาะ
นี่ไปใช้อยู่นี่เนาะ
เออ
หามออกเอาเนาะ
เออแม่น
โอ้สูงแท้อันนี้สิบ่ได้ง้อยตังพุ่นว่าปลดประตูเยี่ยมกะ
โอ้เมตร 30เนาะ
งอยตั้ง แปลว่า
เมียเตี้ยเฮ็ดประตูสูง
เอาหา แนวมาใกล้นะแบบว่าก่อนเทิงนะ
เออ มันต้องเฮ็ดตัวนี้ไว้ต่างหาก
เอ้ตัวอี้ไว้ต่างหากไว้แต่ปลดก่อน
เนาะเฮ็ดยังสูงแต่ก็เรียไอ้ดอนี่
หักงามได้
มันจังสมส่วนกันเนาะ
เออมันหักงามได้กับมาเฮานั่นน่ะ มันงาม
อ๋อ <laughs> คือเห็นสภาพบัดเวลา
วิทย์อยู่ดอกเนาะ
สิขายผักกระตู
นะ
เอาออกไปในวิทย์อยู่ดอกเนาะ
อันนี้เขาใส่ทั้งยาวใส่แบบนี้ใส่ดองไปสิ
อ่า
เฮ็ดตั้งชื่อขึ้นมึงน่ะเฮ้ย งามเนาะ
เอ้ย
เออมัน
ปา
มัน คำว่าเขาตั้งขึ้นกับเพื่อนมันก็งาม
ความสูงมันจนสิซ้ำฮอดข่อยเพิ่นเด้
เอ้า
เพียงคนละผาพู
เวลา หามสิเอาออกมาล่างรอบป๊าดนี่ว่าย่อ เอ้นี่วะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มักเฮ็ดยาวอยู่แล้วเดี๋ยวนี้น่ะไผก็
เออมัน คักแค่นั้นมันก็แบบนี้ได้งาม
ส่วน แม่นเขาว่าคักอยู่นะงาม
งามมัน ความสูงมันได้กับเพื่อนคู่มือนี่มัน
ไปลองดู
อ่ะลงไหมลูกลงไหมฮะ ลงลง
ดูบอกว่าคือลูกแกะ
หากคือว่าแล้วบัด สิไข่พักกระตูก็หาตั้งมาง่อยคือว่าหั่นแหละ
อันนั้น บานแก้วบ่
เฮ็ด
แก้วบ่ได้
มันบ่แม่นอัน
อันแก้วมันบ่ได้อัดตึมมันยังเตะเข้าอะนะ
แตกโคไปเลยเนาะ
โอ้วิดอยู่บ่นี่
ปิดอยู่แล้วทางออกนี่
บ่ชงแท้เฮาว่ะ
เสียวแห้ง
แต่มากินนี่ก็ยังนั่นน่าจะเอารถจอดไว้นอกนี่น่ะเนาะ
เสียวแห้ง
ยืนออกไปนี่
มองไหน
นี่หม่องหัวนี่
นี่
เออ
นี่หม่องเดียวนั่นแหละ
บ่ช่วงชีวิตเด้อเฮ้ยค่อยว่า
พอดีซ้ำกับเพื่อนรถได้นี่นะ
ซ้ำ
เออ
เดี๋ยวมากินนี่มันยังเกาะนี่ดิ
ก็บอกกัน
มาเกาะกินนี่ ข่อยว่าเอาลงไปจำพุ่นรถไปยังข่อยกับลูกชะนังอยู่พี่
เออไปชู
ชำนังอยู่พุ่นเขายังมันไหลลงใช่
พุ่นบัดเอาออกนอกก่อน อันนี้มัดออก
เอารถออกพุ่นบัดนี้เนาะถ้าห้ามเอาบัดนี้ โอ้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 ระวังระวัง
ไปเลย
เออย่างขามมา
นี่มากับลูกชายล่ะ อ่ะสบายดีก่อนลูกสบายดีก่อน
บ๊ายบาย
โอเค กินนี่ให้สบายดีเพิ่นบ่สบายดีเนาะ เพิ่นกำลังตื่นแต่นอนพี่น้องเอ้ย จะเอาเมื่อไรอยู่บ่บัดนี้เนาะกิเดียเข้าในย่ามันบ่วิด
นักนัก
ลาเราเป็นช่างบ่
โอ้พอได้อยู่ดอก
ช่างกันนั่นกันแน่นอนนี่เนาะ
แต่ว่ามันมีผู้โยกซอยซื่อ
ความสูงคือกี่เนาะ
ถ้าแต่กูพออยากง้อสองคนพอแล้ว
มันพอดีเนาะ
ความสูงมันสามารถประตูใหญ่ ของหมู่เพิ่นได้มีแต่เม็ดเช้าติ
ก็ง่ายละแต่งให้มันนะ
บัตรนางกันนางอันนี้ก็ได้
วงกบเนาะ ไปลงหนองเด้อตกน้ำเด้อ เราบ่เฮ็ดคู่บ่เฮ็ดสามมัน
อืม มันกัด คือกันนั่นแหละ
หอบไปเนาะ
เออมันสีปากคือกันเนาะ
ปากแรงหอบไป
อันเดียวอันเดียวกันราคาเดียวกันติ
มันสีปากคือกันนะ
เออ
รอมันอันนี้คือกัน
เออแต่เขาบ่ได้ใช้ไม้ทำเอาเลย ก็ ปรุงรส
มันลื่นบ่เป็นหยัง
เอออย่ามันขัง
บ่เป็นหยัง
มัน
ออกมาวิ
อืม
บ่ได้นั่นน่ะมันบ่แคบเลย
อืม
ปั้นบ่ได้น่ะ มันคือจะเฮ็ดกันกับข้าวเดียว
ดึงขึ้นก่อน ยังไงกัน เออลุกกันเลยโอเค ชนกัน
อย่าว่าผมยังน้อยแบบมันใหญ่เดียว ใช้หรอก ทำใจบัดใหญ่ก็ทำใจอีกแบบนึงเด้
ทำใจอีก
จะได้ มาพบกันเมื่อยกับเพื่อนจะไปหน้ากันเลย บ่แม่นนะมันใหญ่มากนะแค่นี้หัวโอ้
มันไปขายได้ดิ
โหเร็ว
ใส่กันว่ายาเดี๋ยวนี้ เห็นยังเคยนะ ตีกันนะบ่บัดนี้ หยอกกันนะบ่ให้ไอ้โตเกิบนะ อ้าวพอมาเอายังไงนะมึงไง
ไม่
มาบานเฮือนให้นะ
นี่น้องหนุ่มกินไม่ใช่เมีย
อ๋อ หยอกกันเลย <laughs> หยอกไปหยอกมากก็ให้เลยพี่น้องเอ้ย
ยิง ยิง เว่ เว่
ค่อยๆเด้อให้กันค่อยๆเด้อลูกเด้อ
มักตกมัก
ไม่ใช่มันจะโบเนี่ย นี่อยู่
แฟง แฟง
ดึงเข้าหากันนะมาจะพูดดึงเข้ามาใส่ตรงนี้ตัวนี้กับดึงตรงที่ประตูใช่หรอกเกี่ยวไปน้ำก่อน ประตู
ตูดได้เห็นแนวมันบ่ตูดได้
กูอยากเจอ ตก ชี้ลงก่อน
โอเคพี่น้องเนาะก็คือเรียบร้อยเอาขึ้นรถแล้วพี่น้องเนาะโอ้ เตรียมไว้เอา เดี๋ยวเมื่อลงไว้ก่อนเมื่อไว้เฮือนเขาก่อน นี่ วงใหญ่อันนี้นี่เมตร 80พี่น้องเลย
ถลอกเลยเฮ้ย
ใหญ่ใหญ่กว้างอันนี้
งามอยู่เนาะ
ยาวนี่60เมตร60
แม่ไป
ความสูงเมตร 30พี่น้องเลย ฮะ คักบ่ตุ เออคักอยู่
อายุคักเนาะ
<laughs> นี่พี่น้องเต็มรถเดี๋ยวจะให้ลูกย่างเมื่อพี่น้องเลยเนาะ งานแล้วผม
ไม่พอตู้มาแล้วเอาให้
พี่น้องเลย
ไม่พอตู้ปั่นให้
เอา อันนี้ก็เป็นเงินของแม่ใจดีเพิ่นเฮ็ดให้พี่น้องเนาะขอบมุกขอบใจแม่เพิ่นแน่นี่บัดนี้เรียบร้อย
เอามาเยอะนะ
บ่หาบานประตูเรียบร้อยแล้วบงกบเนาะเอาขอบบุญขอบคุณแม่เพิ่นก่อนนี่
อันมือดู
นมือนมือ
ขอขอบบุญขอบคุณแม่หลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้เฮ็ดหวานพักกระตูเพื่อนเนาะขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บมาได้ความไข้บ่ให้มี
สาธุ
สาธุอ่ะขอบใจด้วยขอบใจ
เอาขอบใจลูก
ขอบใจไม่ตู้ด้วย ขอบใจเด้อค่ะ
เอาพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องก็คือเรียบร้อยแล้วพ่อน้องแฝดก็สิได้ขอตัวจบคลิปไปก่อนพี่น้องจังใดกันเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงจังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางแม่ใจดีหลายๆเด้อพี่น้องเนาะก็ยังบ่พาเว้าชื่อเพิ่นพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า FC เพิ่นก็ติดตามรับชมทะเลาะรุ่นกันอยู่ว่าเพิ่นสิเป็นไผพี่น้องแต่เพิ่นสิมาเฉลยเองนะพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณแม่เพิ่นหลายๆที่ว่าส่งเงินมาให้ลูกเฮ็ดปานประตูเฮ็ดบงกบพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดบงกบแล้วก็ซอยเอาดินเข้าเฮือนอีกพี่น้องเนาะจังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อ ให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง หน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปมื้อหน้าเด้อแม่ก็ขอให้คนในครอบครัวอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุขคนก่อนอื่นก็ พ่อน้องแพรก็สิขอตัวลาไปก่อนก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและส